สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ เล็กสิมาตกปลาพี่น้องปลาชาบะ หรือว่าปลามัคคาริน เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศตอนนี้ตีสามพี่น้อง ตีสามเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศนี่บรรยากาศตีสามพี่น้อง นั่น เทคยังไม่ทันได้ปิดอยู่เล็กมาตกปลาพี่น้อง นั่นเทคค่ะเทคเทคเลาะชายหาด เลาะทะเลค่ะนี่ บรรยากาศตีสาม เพิ่งแน่นั่น อันดวงจันทร์สวยสวยค่ะ ดวงจันทร์ได้นั่น เครื่องเดียวงาม บรรยากาศพี่น้อง นั่นเล็กสิตกอยู่บนนั่น ทางนั้นย่างไปทางนั้น นี่เด้อจ้าท่าเรือ บรรยากาศ บรรยากาศเมืองสเติมตอดสวีเดนเด้อค่ะนี่ ตอนนี้ยังมืดอยู่ตีสาม สวยค่ะ อันนี้ท่าเรือใหญ่ได้นี่แต่ว่าบ่มีเรือ เรือไปนอร์เวย์นอร์เวย์เขาปิดอยู่ช่วงนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวเขานั่งถาปลาไปก่อนเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สวย
ไม่เอาไปไกลนะทิ้งตรงนี้แหละ บางทีปลามามันหลับปุ๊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 บ แล้วเพียงไป
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด ไปไกลดีอ่ะ จะได้ดึงไหมวันเนี้ย
เอา มันเข้าไม่ได้ซ้ำฮะ
จะได้ดึงปลาไหมวันเนี้ย
ว่าอยู่ทำไมเงียบปิดจัง เดี๋ยวมียังไงมันก็ต้องมา อ่าน อันนี้ก็ไกลเด้อ
ไกลอยู่เลย เฟี้ยงมากก็ปวด เอวปวด
โอ้อีซ้ำยังไกล
แต่เบ็ดมันยาวหนูดึงไม่ค่อยถนัดเหมือนอันเก่าสีชมพูของหนูอ่ะ เฮ้ยหมุนเบ็ดก็ไม่มา หนักเกินพี่ทิพย์คิดว่าหนักเกิน
ไม่คือใช่ไหม
อ่า ใส่สี่สิบสามสิบ
นี่ของพี่ก็สามสิบนี่ที่ว่าเองว่าอยากเอาไหมล่ะ
พี่ทิพย์มาลองดูสิ
เดี๋ยว บนเบ็ด
อันนี้มันหกสิบมันหนักไป
หนักไปตรงนั้นน่ะ นี่ของพี่สามสิบวิ่งปิ้วปิ้วปิ้ว
แต่ว่ามันได้ไกลจริงนะหกสิบเนี่ย
มันไกลแต่มันหนัก
อีได้สองตัว ตัวผมใหญ่เลย
ไปนี่กันกันไม่ได้
โอ้ย ปลาเว้ยได้สาม
ว้าแย่ไป เกาะซ้ายเกาะขวาเลยวันนี้
ใส่เยอะไหม
ไม่ใช่
บักลี่อยู่ใส่
ได้อยู่ได้อยู่
ไปอยู่ใส่ไปป่าบ่
ได้มันได้อยู่
ได้เพื่อโตเนาะ
หนูได้น้ำเขาสองตัว คือไปไว้แท้
ไปไว้มาไว้
คุณน่ะเขาก็ได้กันทุกคนอยู่เด้
ไม่ติดเลยอะเลย
ได้บ่ประเวยเจ้า
ไม่เห็นกินเลย
บ่ติดน่ะ ไปละบอนที่
ติดไอ้ตัวหนึ่งยังไม่เอาเลยตัวเล็ก
คุณน่ะคุณปล่อยอันปลาลอยไว้ข้างเทิง
สองตัวไม่เอาอะนอนอยู่เลยนะ ยังหวยอยู่เลย
บ้านละบ้านเนี่ย ได้ละ
ได้แล้วก็ผ่านแล้วบ่
ได้แล้วก็ปานตอนนั้นนะ ข่วย ยืนขาตั้งโดน
แมวน้ำ
แมว
แมวน้ำพูดเลย
เออแมวน้ำมันอะไร โอ้ยเบ็ดหนูขวางบาดนี่
ไปไปไว้ไปใช้เงี้ยไปบ่ป้า
มื้อนี้เล็กมาตกปลาได้สิบสองโตพี่น้อง เล็กสิทำความสะอาดสิเมือบ้าน สิมาลุ้นเบิ่งมันมีไข่บ่พี่น้อง ปลามันมีไข่บ่ ปลามาใหม่ใหม่มันมักมีไข่พี่น้อง ไข่เต็มท้องเลย อุ้ย
แกอีกดูตัวใดไข่เล็กหาเบิ่งดูเฮาอยากเบิ่งนะเฮามักเบิ่ง
นี่ตัวนี้ก็สิ <laughs> ตัวนี้คือสิไข่อยู่นี่ จับมา
ของตัวแล้วมันบ่ไข่
สองตัวแล้ว
ตัวนี้อีก
ตัวนี้อีกหนูคิดว่า อุ้ย อีหลี
ยูสามตัวแล้วสามตัวแล้วไข่
<laughs> สามตัวก็กินอิ่มได้ไข่มันเนาะ
อือ พี่ว่าหาตัวพี่ไข่พี่ได้ไข่
ตัวนี้ก็ไข่พี่น้อง นี่ ไข่เต็มท้อง
ตัดต่อเด้อเสียงคนแซวทั้งข้างๆ
อืม ข้างเขาว่าเป็นหยัง เราใส่ลงไปเลย บรรยากาศ <laughs> อุ้ย
บรรยากาศ
บรรยากาศ นี่พี่น้อง เล็กตกปลามื้อนี้ได้สิบสองตัวเล็กดีใจคักพี่น้อง มีแต่ไข่ไข่เบิ่งแหน่ ไข่เต็มท้องเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ มีแต่ไข่ไข่ปลามาใหม่ๆมันมักจะไข่ค่ะพี่น้องจักหน่อยๆมันสิมีปลารุ่นน้อยมา แล้วก็ตกเขาบ่ได้ตกแบบนี้ค่ะบ่ได้แกว่งเขาสิตกจมอีกจักหน่อย นี่จ้ะบรรยากาศมาตกปลามากันหลายคนพี่น้องได้กันซุคนปลา ได้ผู้ละหลายซุคนอยู่ค่ะพี่น้องพอกินอยู่ นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศสวยๆกับการตกปลาของเล็กมื้อแรก ได้สิบสองตัวค่ะผู้เพิ่นหมานเพิ่นก็ได้หลายกว่านี้อยู่ค่ะ นี่แหละค่ะ เล็กอยู่สวีเดนเล็กก็ทำมาหากิน คืออยู่บ้านเฮานี่แหละค่ะ เฮ็ดงานก็ตกปลา ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งมาตกปลานี่การตกปลาซาบะตกแนวนี้พี่น้อง เดี๋ยวเล็กสิพาตกอีกอยู่ดอก ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เล็กนำแหน่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ